ดวงรายปีของชาวลัคนาราศีเมษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเฮงหรือว่าจะซวย เดี๋ยวมาอ่านกันเลยนะคะ ทุกคนอยู่กับรวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ อยู่กับแม่หมอรวินะคะ แม่หมอจะอ่านดวงจากดาวใหญ่ๆที่ย้ายนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์ค่ะ ดาวราหูนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งแม่หมอเริ่มตั้งไว้นะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในช่วงนี้ก็จะมีดาวย้ายนะคะ ก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ดาวราหูนะคะ มีการย้ายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะโชคดีค่ะ จะโชคดีในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ จะโชคดีในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ สหัชชะเนี่ย นอกจากแปลว่าเพื่อนฝูงแล้ว ยังแปลว่าการเดินทางระยะสั้น ดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษถ้าเกิดเดินทางระยะสั้นค่ะ ก็จะได้รับความโชคดีนะคะ ทีนี้มาสู่เรื่องที่ต้องระวังกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรื่องที่ต้องระวังเนี่ยเราจะมาดูกันที่ดาวเสาร์ค่ะ เป็นดวงแรกก่อนเลยนะคะ เอ่อ ดาวเสาร์นี้นะคะ ย้ายจากภพเรือนของราศีกุมนะคะ เข้าสู่ราศีมีน อยู่ในภพวินาศค่ะ นั่นแปลว่าคุณจะทุกข์ทุกข์ใจนะคะ จากสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็คุณจะทุกข์ใจนะคะ จากเรื่องของความลับนะคะ ดังนั้นใครที่ชอบทำงานคนเดียว ใครที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ เดิมเนี่ยมีความสุขจะกลายเป็นมีความทุกข์แทนนะคะ ใครที่อยู่ไกลบ้านแล้วเป็นชาวลัคนาราศีมีนค่ะ และจะพบว่าตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนที่อยู่ไกลบ้านจะรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ย มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องค่อยๆมาดูในแต่ละเดือนกันค่ะ ทีนี้นอกจากเสาร์แล้วในเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยคือระวังในเรื่องของอ้อความเสียหายที่เกิดขึ้นฉับพลันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดเกิดแล้วเนี่ยจะเกิดได้เป็นขนาดใหญ่มากเลยค่ะ เอ่อ ถามว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่ทำให้เสียหายแล้วเป็นเรื่องขนาดใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภของคุณนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยได้มาโดยง่ายนะคะ มันจะอยู่ดีๆก็วิบัติไปนะคะ ต้องตอบแบบนี้เนาะ ต่อไปค่ะ นอกจากเราจะดูจากดาวเสาร์แล้วเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยเราจะดูจากดาวราหูด้วยนะคะ ดาวราหูเนี่ยจะเป็นดาวแห่งความวุ่นวายนะคะ วุ่นวาย คุณจะมีความวุ่นวายนะคะ วุ่นวายในเรื่องของลาภผลสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะ เอ่อ กว่าจะได้เนี่ยได้มายากนะคะ หรือนะคะอีกความหมายหนึ่งคือใครที่เป็นชาวพุทธนะคะ แล้วก็ เคร่งศาสนาเยอะๆนะคะ หรือว่าแบบปฏิบัติเยอะๆนะคะ ช่วงนี้มันจะมีกิเลสตัณหาค่ะ พาให้คุณเนี่ยหลงออกหลงไปได้โดยง่ายนะคะ หรือค่ะดาวราหูเนี่ยยังแปลว่าชาวจีนนะคะ หรือดาวราหูเนี่ยแปลว่าชาวอินเดียนะคะ หรือว่าแขก ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของคนที่มาจากคนจีนแล้วก็มาจากอินเดียค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบภาพรวมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยมันจะมีช่วงของดาวย้ายอีกนะคะ มีดาวเดินถอยหลังด้วยนะคะ ดาวเดินถอยหลังเนี่ยก็จะเป็นดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวจะถอยกลับไปราศีกุมนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสค่ะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ย้ายกลับไปพฤ เอ่อ ย้ายกลับไปมิถุนอีกรอบนึงค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดในช่วงหลังครึ่งปีค่ะ เดี๋ยวติดตามรวิวรรณดาพยากรณ์ไว้นะคะ แล้วก็จะค่อยๆอธิบายให้ฟัง เพราะว่านี่มันเยอะมากเลยนะคะ นี่อ่านแค่แบบคร่าวๆเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ และตอนนี้แม่หมอมีโปร เรื่องของการดูดวงรายปีนะคะ ซึ่งจะดูละเอียดกว่านี้มากๆ เป็นการจำแนกแจกจ่ายเลยค่ะว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของคุณบ้าง และเป็นของคุณคนเดียวนะคะ ถ้ายังไงติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสวัสดีค่ะ